เอา เฮามาเริ่มเอากันเลยเนาะ มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันหกสิบสี่ เนาะ ดาวโจร วี ไอ พี วันที่ สิบเจ็ด กับวันที่ สิบแปด เนาะ ลืมเขียนให้ วันที่ สิบแปด วันที่ สิบเจ็ด จะเป็นเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีวันนี้เนาะ วันที่ สิบแปด จะเป็นตีสาม ห้านาทีเนาะ ดาวโจร วี ไอ พี มี สอง เวลาเนาะ เด่นไปที่ ห้า กับ หก เนาะ รูดเนาะ ย้ำว่ารูด ห้า รูดไปกลับเด้อ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เนาะ ไปกลับด้วยเนาะ บนล่างเหมือนกันเลยเนาะ บนล่างทั้งสองเวลา ถ้าออกเวลา ถ้าออกเวลาเที่ยงคืนแล้วก็ไม่ต้องต่อตีสาม แต่ถ้ายังไม่ออกก็ให้ต่อตีสามเนาะ ทีนี้รูดหกรูดตรงๆ ย้ำว่ารูดตรงๆบนล่างเหมือนกันเนาะ ทั้งสองเวลาเลยเนาะ รูดหกรูดยังไง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า เนาะ เอาตรงๆเลยเนาะ บนล่างเหมือนกันเนาะ เน้นไปที่ หนึ่ง ห้า สามตัวให้ไป หก หนึ่ง ห้า ดาวโจร วี ไอ พี วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ขอให้เฮงๆเด้อ อ่ะ เราไปต่อกันเลยเนาะ ต่อกันเลย ต่อไปที่ลาวสามัคคีวันนี้เนาะ วันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันสิบสี่ ลาวสามัคคี ให้เด่นไปที่ สาม ตัวเนาะ เด่นไปที่ เจ็ด หก ศูนย์ เนาะ อ่า เรียงให้ไป เก้า หนึ่ง สอง เนาะ เลข หก ตัวเองเนาะ ไปจับใส่ยังไงนี่ อ่า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เนาะ หรือว่า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง หก เก้า หก หนึ่ง หก สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เนาะ ไปกลับด้วยเนาะ ผมจะจับให้ตามนี้เนาะ มี เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง หก เก้า หก หนึ่ง หก สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เนาะ บนล่างเลยเนาะ ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับเองเด้อ ลาวสามัคคีงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันสี่ วันนี้จ้า อ่า เราไปต่อกันเลย ต่อกันที่ ลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์ออกเวลา สามโมงครึ่งวันนี้เนาะ สามโมงเย็นและ สามโมงตอนเย็นเนาะ ให้เด่นไปที่ ห้า กับ สี่ เรียงให้ไป เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง จับใส่ไงใน ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่น เอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยเนาะ มี เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เนาะ แล้วแต่พี่น้องชอบเลย ทีนี้ผมจะจับให้มี สี่ หาง มี เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด เนาะ แล้วก็ สี่ แปด ห้า หนึ่ง เนาะ ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมจะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองเลข สาม ตัวให้ไป เจ็ด อ่า เก้า เจ็ด ห้า เก้า สี่ เจ็ด เด้อ ขอให้เฮงๆเด้อลาวสตาร์บนล่างเลยเนาะ บนล่างเหมือนกัน บนล่างเนาะ ลาวสตาร์วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เนาะ อ่า เราไปต่อกันเลย ต่อไปที่ ฮานอยเนาะฮานอยเวียดนามของเราวันนี้เนาะฮานอยเวียดนามอันเดียวกันเนาะ ฮานอยวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันสี่ วันนี้เนาะฮานอยสี่รอบสี่เวลาเนาะก็มีสี่โมงห้าโมงหกโมงเจ็ดโมงเนาะอ่า ให้เด่นไปที่ สอง กับ หนึ่ง เรียงให้ไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนาะจับใส่ไงนี่ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ปีนกลับด้วยเนาะปีนกลับด้วยบนล่างเลยเนาะทั้งสี่เวลาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเวลาไหนเนาะ แต่คิดว่ามันจะออกคิดว่าเนาะคิดว่ามันจะมาอ่าห้าโมงกับหกโมง เนาะวันนี้เนาะวันที่สิบเจ็ด ห้าโมงกับหกโมงเนาะเน้นสองเวลานี้เนาะผมชอบสองเวลานี้ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมก็ อ่าให้ตามไปเลยเนาะตามทั้งสี่เวลาเลยก็ขอให้พี่น้องเฮงๆไปเนาะอ่าทีนี้ผมจะจับให้ก็มี อ่าสองหกสองเจ็ดสี่อ่าสองสี่สองหนึ่งเนาะเน้นไปที่สองสี่กับสองหนึ่งเนาะเลขสามตัวเน้นไปที่สี่สองหนึ่ง สี่สองศูนย์เนาะอ่าเลขสามตัวสูตรสามตัวนี่เนาะสูตรสามตัวมีประมาณนี้ ถ้าใครจะเอาไปตัดใส่สองตัวก็แล้วแต่เนาะมันก็ออกได้เหมือนกันสองตัวหรือว่ามันจะมาสามตัวก็ได้เหมือนกันเนาะตัวนี้เนาะอันนี้สูตรเทียบสำคัญเนาะสูตรเทียบทำออกมาได้หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สามเนาะสองเป็นตัวเด่นเนาะ หกเรามีแปดเรามีเนาะคิดว่าสองหก สองแปดเนาะเป็นไปได้เหมือนกันหรือว่าหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งแปดก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะคิดว่าเนาะอ่าฮานอยวันที่สิบเจ็ดวันนี้เนาะขอให้เฮงๆเด้อฮานอยวันที่สิบเจ็ดเดือนเก้า สองพันสี่ขอให้เฮงจ้า